สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขูสุคนครับ FC พรานเบ ชาแนลครับ มื้อนี้บ่ได้อันเด้อครับพี่น้องจังว่าคือบ่เห็นถ่ายคลิปลงจักเทื่อว่าซั่น มารับงานพี่น้องเอ้ยงานเข้าพี่น้องงานเข้า รับงานต่อเติมบ้านเพิ่นบ่หลายดอกครับ กำลังสาบฝ้าครับอีกเฮ็ด 2-3 มื้อแหล้วครับอีกจักหน่อยก็แล้วแล้วบ่เกินมื้อสองมื้อดอก ให้พี่น้องเฮา เบิ่งครับถึงหน่อยว่าโอ้พรานเบคือบ่เห็น เอาคลิปลงจักเทื่อเนาะถ้าเบิ่งอยู่ เบิ่งพรานเปะเพิ่นกำลังสาบครับ
งานอะไรดี
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว มีการมีงานก็จ้างได้เด้อครับพี่น้องก็ราคาเป็นกันเองครับ
ว่างจากยิงปลามา
อันนี้งานเสริมครับงานเสริมงานหลักนะพู้นแหล้วหาเลาะห้วยเลาะฮ่องพู้นแหล้วพี่น้อง เบิ่งพรานโก้เพิ่นเฮ็ดหยังน้อเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ วางนี่เฮ็ดโครงครับ
ผ่านเป็นมาตรวจงานแล้วบัด
ต่อเติมเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
ก็ใช่ไปไว้ก็ได้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ผมให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ พรานมิตรเพิ่น คุมงานได้ครับพี่น้อง หัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่เนี่ยคุมงานใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อยเมื่อยหากินข้าวเที่ยงก่อนครับ ข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวเหลืออีกน้อยนึงนี่ครับ ยิ่งตอนบ่ายก็แล้วดอก รถกับข้าวก็มาพอดีเลยพี่น้องเลยพอดีพักเที่ยง
พะแนงมีลาบ
มีหยังกินเนี่ยโอ้ เส
ตัวนี้ลาบหมูครับตัวนี้เป็นก้อยเห็ดตัวนี้
ก้อยเห็ด
แม่น
ก้อยเห็ดอิหยังล่ะ
ก้อยเห็ดลิ้นดำ
หึ
ลิ้นดำ
ว่าแบบใดเนาะบาด
ใช่
ก้อยเห็ด
เห็ดลิ้นดำแม่นครับ
ไม่หยังนี่แกง
ตัวนี้เป็นพะแนง
แกงพะแนง
ถูกต้อง
เป็นตาแซ่บอยู่เด้
ขายเยอะนะปลาทูนี่ปลาทูหนึ่ง
เบิ่งพอทางนี้มีหยังเนี่ยนี่
คือบ่รับแคบหมูลูกต่อยนะ
ลูกชิ้น
ทอดอีกนิดหนึ่ง
ทอดเองมัน
แม่น ต้องลอง
อะไรเนี่ย มักส้ม
แม่นกับแก้ม
น้ำมันเก่ายังอยู่บ่เบิดแล้ว
เบิดเลยโกด
โอ้ย ต้องน้ำมันแซ่บ โซดา
เออ ถามในติ๊กถามถึงหมองเลย หยังแข็งล้วน
เอาซ้ำนี่บ่แนวกินนะ อ๋อเอาสองอย่างนี่แหละ
ว่าต้องเอาหลายกว่านี้นี่
ใช่ล่ะหน้าพ่อค้าคือบ่เห็นหวะโอ้
น้ำก้อน
โปรโมทได้นี่นะพี่น้องเอ้ยผู้ใดเห็นรถคันนี้น่ะผ่านไปบ้านได้กัน
น้ำเบิดมาน้ำแข็งยัง
ซื้อรถเด้อครับกวักได้ครับเรียกได้
เอ้ย
เนี่ย
เรียกได้เรียกได้ครับ
เส้นมาได้
เนี่ย ตักเอา เอาใส่น้ำโค้งก็น้ำแข็ง
มาเอาแล้วแม่
มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
ก้อยก้อย
กินข้าวนำกันครับพักเที่ยงเดี๋ยวไปลุยงานต่อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องกดติดตามนำแน่อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ
คนละข้างหน่อยนะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีครับ